โอเคแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมGURITARวันนี้ก็อยู่ในทีมกระโปกกะโหลกกะลา ดูดิครับว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเราจะ ได้ที่โหลแล้วก็พากันแตกยับหรือไม่ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go เบียร์หมดแล้วว่ะ หมดแล้ว มี จะแบกกูได้ไหมดูดิ มาดูกันว่ามันจะแบกเราได้ไหม
อืม
Let's go
เออ
เฮ้ยนี่ด่านแม่น้ำโขง ดีว่ะ ชอบลานสกีแม่งเลยลงเนี่ย
เออลงลานสกีดิ ลงแม่งเลย
ใครลงอ่ะ เฮ้ยไอ้บังเป็นหัวลงเอ้ยไม่ทันแล้วว่ะ ลงไหนก็ลง
จะลงลาน โอ้ก็ฮอตตัวละ
ลงแล้วลงแล้วลงได้แล้วรออะไร
ช่วยด้วย
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย
ยังไม่โดนลงเลย เนาะ
โอ้โห เอาว่ะเอาเรื่อง มานี่ก็เอาเลยดูเดี๋ยวผมแบกเองตาเนี้ยทุกคนไม่ต้องห่วง
พี่จะคอยดู
ไว้ใจผมจะไปไหนก่อนจะไปไหนก่อน ไว้ใจผมทุกคนดู ไม่ไก่แน่นอนตานี้
นี่ก็
หวังว่าจะไม่ไก่นะอย่าลุ้มลุมไม่สู้หรอกมึงก็มาทุกทางใครจะไปไหวมึงไง เอาโอ้ย
พี่ก็จะไปยิงคนก่อนเลยจ้ะ
เอาเลยเอาเลย โอ้ โอ้ยลูซี่อีกแล้วจะมาทำอะไรก่อน ลูซี่มาดีแล้วเอ็มนะโอ้ย เมาส์นี่เบื่อจังวะแต่ก็เล่นดีอะตัวนำ ตัวเงินตัวทอง ได้เงินแล้วเอาไหมอีแก่
กูอยู่ต้องไกลอยู่วะ
ไม่เอา เดี๋ยวเดินไปหา ปืนอะไรวะเนี่ย โอเค let's go
กูเก็บสี่แล้วอะ
ฮะ สี่แล้วเหรอดูดิมันจะ
ไปตรงนั้น
เอาคิดมาทำหอกเลยก่อน ช้าจังวะปฏิกิริยาเต่า อีกก็10ไม่เล่นมาตาเนี้ยพอดีพี่ไม่ใช่ สายชาร์จอ่ะน้องๆเฮ้ยได้400แล้วเอาไหม400อ่ะ
เออ
กระเป๋า3แล้วอ่ะ เอาปืนดิ เอามาอะไรคืออะไรวะ ตีเหล็กเหรอ
เขาเรียกตีเหล็กค่ะ
เอาปืน
อาก็
ตึงยังวะ ไม่หมายถึง ไม่ใช่เกมนะหมายถึงชีวิตจริงอะตึงยังเลยตอนนี้ ตาลายอะ โอ้อีตอนได้ป่ะ อยากเล่นสไนอะคูณ4เก็บไว้ให้หน่อยดิ
ปวดฉี่ ไว
เดี๋ยวเอาเงินไปแลก
กูจะเล่นมาเลย
เฮ้ยเจอแล้ว โอ้
เอาฉี่
ยิงไม่โดนเลย
ฉี่กู
นี่กู เมาหรือกูเมาวะเนี่ย
กูหลอน ตอนนี้มึงหลอนมึงไม่ได้เมา
คนจริงคนจริง
ไปตรงนั้น
คือแบบจังหวะนี้ได้หมดอะไม่สน
โอ้ยเท่าปวดฉี่สัส
ก็ไปฉี่สิมึงจะบ่นนะมึงจะฉี่
ฉี่ตรงนี้แหละ
น็อกน็อกปล่อยมันอยู่นั่นแหละเฮ้ยเผื่อมันมีปืนเอาปืนดีกว่าวะ
แป๊บนึง
ไปเลย ปืนไก่ไม่เอาหรอก
ยิงทะลุไอวอลได้ไงวะ
โปดิ โปลูกพี่โป ลูกพี่
ช่วยด้วย
เดี๋ยวไปชุบมันก่อนโอ้ เออต้องกึ่มมันต้องกึ่มกึ่มมันถึงกล้าเล่นหน่อย เอามาดิลูกพี่อยู่ไหนวะ นอน
Double kill.
นอนขอชีวิตตอนนี้ รอ นอนขอชีวิตก่อน
ทำไมไม่ใส่อีก
นอนขอชีวิตอยู่ อยู่ไหนวะ
ตายยัง
ยังชีพฟื้นคืนชีพให้มันแล้ว
ไปตรงนั้น
ตึงสัตว์ตึงสัตว์
กูแบกเองตายนี่กูบอกแล้ว บวกอย่างเดียวครับไม่สน
กู ได้หนึ่ง
อ้าวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหวอยู่มั้งไอ้นิวอะไรอ่ะ เอามาก็ตายดิ
เยอะ
Triple kill.
สาม ไหนวะ เดี๋ยวกูจะปราบพวกมึงด้วยฟาร์มาสเอง
โทษทีพี่ได้ห้า
เฮ้ยใครเล่นสไนวะ
กู
โอ้โหนึกว่ามัน ซองด้วยว่ะ ลูกพี่แม่งมีซองด้วยว่ะ
ตีสอง เป็นไรเลย
อยากได้ปืนคู่ใจไม่เจอเลยว่ะ
เป็นไรล่ะ
ซิกาเซ่ รู้จักไหม ไม่รู้จักหรอกซิกาเซ่ เฮ้ยเดี๋ยวตึงนี่จังเลยว่ะแบบ คือแบบอยากยับยับอะลูกพี่ ขอได้ไหม
ไม่ได้
ขอแบบโดนยับยับอะไรเฮ้ย
skill cooldown อยู่
เหมือนเจอมันเลยว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่หลอนละ
เออเฮียมึงอะหลอนไอ้สัส
ไปละสมองเฮ้ย
กูซื้อบาเลตคู่เลยซื้อบาเลตคู่
เอาสกาให้หน่อยเนี่ยไม่ต้อง เข้าวงดีกว่า พี่แบกเอง
พี่กลัว
ไปตรงนั้น
อีกแล้วเหรอ ฮะ
ไปตรงนั้น
อีกแล้วเหรอ โซโล่เดี่ยวแล้วก็แบบไม่รอดอีกแล้วเหรอ อ้าวมันไปกันตอนไหนวะ แก่มันอยู่ในวงเหรอ
เออ
ต่อไปลายต่อไปคนที่จะน็อกก็คือกู แน่นอน
ไป
โอ้ย
ช่วยด้วย
คือมึงจะไปชุบได้แต่ถ้าไปชุบมันก็ทันนะเว้ย คือมึงไปยังไงให้โดนได้โดนล่อวะ
ก็ไปแบบนั้น
เฮ้ย เบอร์2ไปชุบหน่อยดิเบอร์2ขอบคุณครับ
ไม่
ไปชุบให้หน่อยดิ เอาแล้วมันขึ้นเขาไม่ได้ปะตายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย12 คนเอง ขอบคุณครับลูกพี่ เจอกันช่องผม GURITAR เอาโอ้ยขึ้นไม่ได้เว้ย
ปะ
เจอกันช่อง GURITAR
จีนที่กินเบียร์แล้วคนเหรอ
ถ้าพี่รู้จักผม รู้จักแน่นอนแหละ จบ
เขาบอกว่ารู้จักตอนไหนวะมึงเพอเจอ
เดี๋ยวก็รู้จักเองเนี่ย ถ้าดังพอไง มีแต่ฟาร์มาสเลยวะ โอฟาร์มาสแบกก็ได้วะ
ประมาณแรงน้ำอยู่ว่าเฮีย
อยู่ที่คนหรอก กระสุนแม่งเพียบพร้อมละหิววะ ตอนนี้รู้สึกว่ากูหิวเอา ไหนไม่ได้ใช้มั้งวะโอ้ ระเบิด โอ้ใช้หมดทุกอันเลยวะ ไป หิววะ แต่คนอยู่ไหนเฮ้ย สโคปไม่ถึงวะมีสโคป4ไหม เจอละเจอละ
ไม่
ไม่ถึงว่ะ เอ้า มึงล่องหนได้อีกแล้วเหรอ
มึงเพอเจอ
สวย
Quadra kill.
ก็ไม่ถึงไงปืนไม่ถึงไง
มึงอะเพอเจออะไรบอกเขาลงหุ่นอะไรตลอดเลย
ก็มันหายตัวได้ไงดูดิ
มันไม่ได้หรอก
คือ เอาไอ้บังเรียบร้อยแล้วโอ้โหเฮ้ย เจอแล้วหน้าข้างหน้ามึงไง เห็นไหมเห็นไหม
พบศัตรูแล้ว
สวย นั่นแหละ จอใหญ่ขี้โกง ศาสตร์จอใหญ่ขี้โกง เฮ้ย ข้างก็มี
พบศัตรูแล้ว
ขวาขวา เห็นไวไหม เก็บแล้วใช่ไหม น็อกไหม
นอน หัวแตกสอง
เออดีแล้วลูกกระจอก นั่นแหละ นั่นแหละจีเนียส มาเหลืออีกตีเดียวมั้งใช่ไหมวะ
เออ
ไป
แน่นอน
ห้า
แน่นอนตึงแน่นอนบอกเลย ดีกรีขึ้นแล้วตึงแน่นอน บวกอย่างเดียวตอนเนี้ยไม่สนใจหรอก ยับก็ยับเถอะ ไปชุบมาหน่อยไหมเนี่ย ร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย
ร้องไห้แล้ว
ทุก EP มันคือแบกแต่ทำไม EP นี้มันคือแบบยับก่อนเราวะ
จ้า จ้า
ก็มันต้องอยู่บนเขาแน่นอนเลยวะระวังตัวไว้ นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไหน mark ดิ mark ดิ โอ้โหน็อกก็ยังน่ะ โอ้โหแล้วตู้ก็แม่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มันก็เกินปุยอ่ะ ไม่ต้องพึ่งตู้แล้วมั้ง เออซื้อไหนก็ดีว่ะ เอ้า มา
อุ้ยหัวแตก
โอ้ย อีกกี่คนวะเนี่ยเราอะอีกตัวเดียวเอาดิ สู้ตายครับทุกพี่ เดี๋ยวมันก็มา แน่นอนที่หนึ่งแน่นอนบอกเลยถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็คือ ยอมเล่นมาริโออ่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งโอ้โห อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าวที่หนึ่งอะครับบอกแล้วไม่ได้เล่นหรอกมาริโออ่ะบอกแล้วโอ้โห สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ